ยายจันไลเอ้ยยายจันไลมีคนมาหาออกมาเบิ่งเพิ่นแน่เนี่ยมึงรับเอาเด้อบักทิศอีหยังสิเกิดขึ้นก็ได้กูไปละ
มันแม่นผู้ใดมาเอิ้นกูจันไล่จันไล่อยู่เนี่ยกูจะออกไปเตะปากมันแน่
สวัสดีครับแม่
เออเอากองไว้หันละมึงเป็นไผมาแต่ไสมึงแม่นมาเอิ้นกูจันไล่จันไล่วังหันน่ะ
บ่แม่นครับบ่แม่นผมครับผมมาจากบึงกาฬเพื่อจะมาเบิ่งลูกสาวแม่นี่แหละครับ
อะโหคิดสิมากินลูกสาวกูติหนังหนาจังมึงอ่ะอย่าคิดสิมาเป็นลูกเขยกูมึงสิหนีไปใส่มึงก็ฟ้าวไปว่าสั่นมึงเจอคันฟ้อยกูได้นี่ ท่านเลือกบ่ถึงตอนนี้คืนนี้จังเอาไปซิมเบิงเทละคนเด้อลูกสาวแม่ทั้งสามคนนี้คนใดดีคนใดถูกใจจังเลือกเอาแม่เปิดโอกาสให้ซิมเบิงเด้อ อีนางคืนนี้สุยาล็อกห้องเด้อบักทิดฟางสิไปซิมสูแต่ละคนเด้อ
จ้าแม่
ถึงแล้วบักทิศนี่บ้านยายจันลูกดกอ่ะนี่เอาเบอร์โทรของลุงใครอยากใส่บริการอีกก็โทรไป
ขอบคุณครับพ่อลุงเอาค่าแท็กซี่
อ่ะนี่ยังก็จังโทรไปนะ
ครับ
กระเป๋ากระเป๋า
เพิ่นสิมีคนอยู่บ่ล่ะพ่อลุงลองเงินให้ผมเบิ่งหน่อยครับ
ยายจันไลเอ้ยยายจันไลมีคนมาหาออกมาเบิ่งเพิ่นแน่เนี่ยมึงรับเอาเด้อบักทิศอีหยังสิเกิดขึ้นก็ได้กูไปละ
มันแม่นผู้ใดมาเอิ้นกูจันไล่จันไล่อยู่เนี่ยกูจะออกไปเตะปากมันแน่
สวัสดีครับแม่
เออเอากองไว้หันละมึงเป็นไผมาแต่ไสมึงแม่นมาเอิ้นกูจันไล่จันไล่วังหันน่ะ
บ่แม่นครับบ่แม่นผมครับผมมาจากบึงกาฬเพื่อจะมาเบิ่งลูกสาวแม่นี่แหละครับ
อะโหคิดสิมากินลูกสาวกูติหนังหนาจังมึงอ่ะอย่าคิดสิมาเป็นลูกเขยกูมึงสิหนีไปใส่มึงก็ฟ้าวไปว่าสั่นมึงเจอคันฟ้อยกูได้นี่ เอานะมึงตายมึงสิหนีไปใส่มึงก็ฟ้าวไป
เฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้อยู่ไสก็บ่รู้จักโทรหาลุงมุกเบิ่งกันนะ ฮัลโหลลุงมุกลุงมุกแม่นบ่ครับผมฟางครับที่มาส่งผมบ้านยายจันว่าหั่นนะครับมารับผมเนี่ยครับอยู่แถวหน้าบ้านยายจันนี่ครับ
ห้อยเทียดมันไปจังไดมาจังใดก็ยันนี่ คือจังตั้งใจมาแต่บ้านยายจันแท้ บ่รู้จักหม่องไปหม่องมาทางอื่นเลยบ่
บ่รู้จักไสดอกครับลุงคือพ่อผมกับแม่จันเพิ่นเคยเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันพ่อผมเล่าไปได้เมียอยู่บึงกาฬก่อนจนได้ผมมานี่แหละครับที่ผมมาผมมาตามสัญญาของพ่อผมกับแม่จัน
สัญญาสัญญาแนวใดล่ะทิศ
กับพ่อผมกับแม่จัน หลังจากที่เพิ่นบ่ได้กันเพิ่นก็สัญญาว่ามาเป็นดองกันอยู่เลยส่งตัวผมมาเบิ่งตัวเจ้าสาวนี่ล่ะพ่อลุงแต่บ่ทันได้เว้าหยังอยู่ก็เลยถูกไล่ตะเพิดนี้แล้ว
เอ้า เราสิเฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้
จังว่านี่ล่ะพ่อลุงหันสิกลับก็มาแตะไกลแล้วหันสิเข้าไปก็ย้านถือค้อนแม่จันอีกซอยหาวิธีซอยผมคิดแหน่
เอาจังซี่ ยายจันนั่นเล่าเป็นคนมักเหล่าแหน่จักหน่อย มื้ออื่นซื้อไปฝากเล่านำเถื่อเล่าใจดีขึ้น แต่ว่ามื้อนี้อย่าเพิ่งไปพ่อลุงสิพาตึกแหกินต้มไก่นอนนำพ่อลุงซะกันมื้ออื่นจังไปหาเล่าเนาะ
สวัสดีครับแม่
มึงมาอีกแล้วบ่มึงอยากเจอดีบ่เหรอ
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับ ผมมาดี ผมพาร้านค้าผมซื้อของมาฝากครับ และนี่ของดีจากยอดภูเขาควายประเทศลาวนะครับ
เออ ตั้งไว้หันละ
ครับแม่
ว่าแต่ของดีโต มันแม่นหยังล่ะนั่น
มันเป็นยาดองเพื่อสุขภาพ กินแล้วเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ผู้เฒ่าผู้แก่กินแล้วปานผู้สาวส่ำน้อยพู้นเด้แม่
ป๊าดคือสิดีคักแท้ มันกินจั่งใดล่ะทิศ
กะดองกับเหล้านี่นะครับ ดองไว้เจ็ดมื้อก็กินได้เลย เดี๋ยวผมจัดการดองให้เลยนะครับ เอ้า มันเหลือจักหน่อยตัวนี้แม่ มันเหลือโถแก้วเนี่ย เอาไปเป๊กก่อนแม่
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะทิศเอาจักหน่อยก็ดีว่าซั่นพอเป็นกระใสทิศโตไปจั่งใดมาจั่งใดเว้าสู่แม่ฟังกันน่ะ แต่ตอนนี้เอามาให้แม่จักเป๊กเบิ่งกันน่ะ
ได้เลยครับแม่ แม่จำพ่อท่องบ้านโนนหำหาวได้บ่ เลาเป็นพ่อผม
โอ้โตเป็นลูกพ่อท่องดอกบ่ติว่าแต่แม่นไผแล้วคือจั่งได้มาทางนี้ล่ะล่ะ
พ่อท่องเลาว่าเลาเคยสัญญาหยังไว้กับแม่จัน เลาเลยส่งตัวผมมาเบิ่งลูกสาวแม่ครับ
โอ้ยแม่นตัวล่ะ ตอนนี้ลูกสาวแม่มีอยู่สามคนบ่ทันได้มีผัวจักคนเลยอุ้ยเอามาเป็กแก๊กดอกกันน่ะทิศคือเป็นสีหอมๆ
เอานี่แม่ แต่ว่ายาสิออกฤทธิ์หรือยังบุ แต่ว่าลูกสาวแม่อยู่บ้านจักคนบ่ครับ บ่ทันได้เห็นหน้าจักเทื่ออยู่
อยู่อยู่มันอยู่หมดทุกคนนั่นล่ะ มันเป็นสาวหมดทุกคนแล้ว เดี๋ยวแม่สิเอิ้นให้เด้อ นางนางพากันออกมานี่กันน่ะ
มีหยังล่ะแม่
อันนี้ลูกสาวผู้ใหญ่แม่ชื่อนางบี
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกสาวผู้ที่สองชื่อนางเบน
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกสาวหล่าชื่อน้องโบ แม่เปิดโอกาสให้สนใจไผก็เรียกเอา
ป๊าดลูกสาวแม่มีทูงามนะครับ ผมเลือกบ่ถูกเลยครับ
คันเลือกบ่ถูกตอนนี้ คืนนี้จั่งเอาไปซิมเบิ่งเทื่อละคนเด้อ ลูกสาวแม่ ทั้งสามคนนี้ คนใดดี คนใดถูกใจจั่งเลือกเอา แม่เปิดโอกาสให้ซิมเบิ่งเด้อ อีนาง คืนนี้สูอย่าล็อกห้องเด้อ บักทิดฟางสิไปซิมสูแต่ละคนเด้อ
จ้าแม่
ขอบคุณครับแม่ ที่เปิดโอกาสให้ผม สมกับเดินทางมาไกลอยู่ คืนนี้ผมสิชิมทั้งสามคนเลย หม้อใดแซ่บหม้อใดนัวผมจะเลือกเอาหม้อนั้น บีบีเปิดประตูอ้ายแหน่อ้ายสิมาซิม
อ้ายข่อยเป็นจั่งใดข่อยแซ่บบ่ เอ้า
เบนเปิดประตูอ้ายแหน่อ้ายมาซิม
เข้ามาเลยจ้า อ้ายข้อยแซ่บบ่ เอ้า
น้องโบเปิดประตูอ้ายแหน่อ้ายมาซิม
เข้ามาเลยจ้าอ้าย อ้าย เป็นใด หนูเด็ดบ่ เอ้า
เป็นไดทิศมื้อคืนนี่ได้ซิมจักคนพอสิถือปากถือคอบ่
ผมจัดถึงสามคนเลยแม่
คือสิบอกแม่ได้ละเนาะว่าเรียกคนใด
คือสิบ่เป็นตาเอาแต่คนดอกแม่บ่ถูกปากถูกใจผมจักคน คนที่หนึ่งก็โหน่งโพด คนที่สองก็จืดปานก่อย คนที่สามร้อนเด็ดเผ็ดมัน รสจัดผมบ่ชอบบ่คือจักคนดอกแม่ ผมว่าสิขอลากลับบ้านเลยนะ
ห้วยบักทิศคันซิมลูกแม่แล้ว ยังบ่ถือปากอยู่ สิบ่ลองซิมแม่มันเบิ่งจักหน่อยแหน่บ่
แถวตอนเรียงหนึ่งตรงหน้าข้าพเจ้า กับผม นักศึกษาวิชาทหาร